สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าๆนะครับ แตกลายงานะครับ สภาพสวยนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าแตกลายงามหมายเลขหนึ่งครับนี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับ หมายเลขสองครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จเก่านะสีขาวๆนะครับองค์นี้ครับมีมวลสารเต็มหมดแล้วนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับ หมายเลขสองนะครับ องค์นี้สวยนะครับ หมายเลขสามครับเป็นหลวงพ่อทบนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับนะครับ หล่อโบราณนะครับเนื้อจะพรุนๆนะครับเนี่ย ฐานนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทบช้างเผือกนะครับ นี่ครับอมเขียวอมแดงนะครับอม พ่อทบวัดชนแดนนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหลังเป็นตะแกรงนะครับหมายเลขสี่นะครับหลังตะแกรงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตากันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับคุกลักนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณเก่าๆนะครับนี่ครับ องค์นี้มีหน้าตานะครับ ผงสุพรรณเก่านะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้นนทบุรีปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับปีหนึ่งห้านะครับพศลึกนะครับปีหนึ่งห้านะครับนี่ครับ ยังสวยนะครับเก็บยังสวยอยู่เลยนะครับปีหนึ่งห้านะครับหลวงพ่อช่วงนะครับ หมายเลขแปดนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขเก้านะก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับเนี่ยครับ เนื้อสุกปลังเลยนะครับมีรอยบล็อกแตกนะครับมีรอยแต่งตะไบนะครับตรงนี้นะครับ เก่านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น เหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบนะครับนี่ครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลังมียันนะครับ หลวงพ่อต่วนนะครับหลวงพ่อต่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อต่วน เก่าๆนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งพิมพ์ เขียนว่าอะไรครับปวเรศรอห้า พระกิ่ง ปวเรศนะครับ กิ่งปวเรศนะครับนี่ครับเก่าๆนะครับ เนื้อหาแห้งๆนะครับหิ่งๆเลยนะครับ ตาคมชัดนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เราโบราณนะครับมีรอยประกบนะครับ มีช่อนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อ เนื้อจะจัดเข้มๆเลยนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระเกจินะครับหลวงพ่อแพรนะครับวัดวิกุลทองนะครับ เดี๋ยวนี้มาออกนครสวรรค์นะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับปศลึกนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับสวยนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดช้างเผือกนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแก้ววัดช้างเผือกเพชรบูรณ์นะครับเนี่ย หมายเลขสิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อ แหนบนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมนะครับนี่ครับแหนบลงยาสี เหลืองนะครับนี่ครับสีเหลืองสีขาวนะครับแหนบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโดวัดนามะตูมนะครับนี่ครับเสมาหลวงพ่อโดนะครับ เสมาหลวงพ่อโดวัดนามะตูมชลบุรีนะครับ สวยนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็น หลวงพ่อคงนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพอมนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหล่อด้านล่างเป็นหนุมานนะครับเก่าๆนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นพระชัยนะครับพระชัยท่านเจ้ามานะครับ พระชัยลมลุกท่านเจ้ามานะครับปีหมายเลขสิบเก้านะครับพระชัยลมลุกท่านเจ้ามานะครับ ยี่สิบเหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับเนี่ยมีต่อโค้ดนะครับ แล้วก็ มีทาทองนะครับลงทองนะครับ หลวงพ่อหยอดวัด แก้วเจริญนะครับ ทรัพย์ล้นเหลือเมตตาระงับภัยนะครับ หลวงพ่อหยอดนะครับสามร้อยบาทนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่ครับปีศูนย์หกนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีศูนย์หกนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับนี่ครับ ปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับเป็นเหรียญกระไหลทองหลังเป็นกระบองไขว้นะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นแหนบหลวงพ่อชื่นวัดมาบคานะครับ ตะวันออก ชื่นวัดมาบคานะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น หลวงพ่อจำปานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจำปารุ่นแรกนะครับ วัดสุวรรณารามชุมพรนะครับ เหรียญหลวงพ่อจำปาวัดสุวรรณารามรุ่นแรกนะครับ ชุมพรนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ออกวัดท่ามาไฟนะครับเนี่ยท่ามาไฟนะองค์ใหญ่นะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นพระกุนะครับ เป็นพระกุนาดูนะครับ อันนี้ครับ เป็นพระแผงตัดมานะครับ กุนาดูนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ นะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทองมานะครับ ดูเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่าเลยนะครับหลวงปู่ทองมานะครับ รุ่น สังคตินะครับ รุ่นอัสังคตินะครับเนี่ยครับ ปู่ทองมานะครับเนี่ยที่สังคติจะมีจีวรอยู่นะครับ หลวงปู่ทองมาอสังคติ ทาวโลนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นชินราชนะครับ โบราณเก่าๆเลยนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเตารีดนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ นะครับ เตารีดวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ สวยเดิมนะครับ หมายเลขสามสิบเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ นะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ มีส่วนผสมของหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะครับ ที่ชำรุดนะครับตามประวัตินะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกครับหมายเลขสามสิบนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ